จัด กิจกรรมต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้าแล้วและในปีนี้ เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับชมรมผู้สูงอายุและส่งเสริมสมรรถภาพทางกายให้แข็งแรงเพื่อป้องกันโรคการพลัดตกหกล้มและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพจึงได้จัด กิจกรรมการประกวดชมรมผู้สูงวัยหาดใหญ่ Fit Firm and Fun ในหัวข้อ สร้างสรรค์เมนูสุขภาพ เพื่ออายุยั่งยืนอำเภอหาดใหญ่ขึ้นเป็นปีที่สาม รายละเอียดการประกวดจะมีการประกวดปรุงอาหารและนำเสนอเมนูอาหารซึ่งชมรมเข้าร่วมแข่งขันแปดชมรม ชมรมที่ชนะการประกวดจะได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลและเงิน ห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล สามพัน บาทรองชนะเลิศอันดับสองได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล สองพัน บาท รางวัลชมเชยสองรางวัลได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทชมรมนอกจากนี้ชมรมผู้สูงอายุได้มีการจัดบูธแสดงของดีต้องชม และแต่ละชมรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานเป็นการพัฒนา เสริมสร้างศักยภาพชมรมผู้สูงอายุอำเภอหาดใหญ่และได้รับความร่วมมือในการจัดบูธส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุจากทันตกรรม นักกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยนักจิตวิทยาโรงพยาบาลหาดใหญ่ และบริษัทอินชัวร์ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีเข้ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่และสมาชิกชมรมผู้สูงอายุของอำเภอหาดใหญ่รวม สิบแปด ชมรม มีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณ สี่ร้อย คนบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอหาดใหญ่ได้กล่าวเปิดงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชมรมผู้สูงอายุและประกวดการประกวดชมรมสูงวัยหาดใหญ่ Fit Firm and Fun สร้างสรรค์เมนูสุขภาพเพื่ออายุยั่งยืนอำเภอหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากครับท่านรัฐนายกสุวรรณรัตน์นะครับท่านสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ ท่าน แพทย์หญิงนะครับ ชนทิชาจันทิวาสนะครับท่านรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลหาดใหญ่ คุณวลีวรรณจันทรัศมี รองนายกองค์การ รองกรรมการผู้จัดการ ศูนย์การค้าไดนาคอมเพล็กซ์หาดใหญ่ คุณหมอทุกท่าน ครับท่านผู้อำนวยการรพสตทุกแห่ง ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ทุกคนประธานชมรมผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็สมาชิกชมรม กระดังงาก็แล้วกันทุกท่าน นะฮะไม่อยากเรียกว่าชมรมผู้สูงอายุเรามีชื่อหรือยัง ท่านผอ.ทองแห ชมรมของท่านมีชื่อไหม ฮะ เออใช้ชื่อไหมมีชื่อไหมว่าเป็นชมรมชื่ออะไร มีเหรออ๋อ ก็เรียกเป็นกระดังงาแล้วกันนะ คือเหมือนใครมาเรียกผมเป็นผู้สูงอายุผมหมดแรงจะเดิน นะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เอาเป็นว่า นะครับ กิจกรรมดีๆเป็นปีที่สามต่อเนื่องแล้วนะตัวผมก็ได้มาเป็นปีที่สอง นะครับก็รู้สึกดีใจ นะปลาบปลื้มใจ โดยเฉพาะความร่วมไม้ร่วมมือที่เข้มแข็ง ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ เพราะนี้เป็นงบประมาณนะ ที่มาช่วยกันส่งเสริมแผนงานในช่วงกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอบอกว่า ต่อไปเราก็จะเพิ่ม นะคนหนุ่มบ้าง นะครับไม่ใช่ว่าคนหนุ่มไม่มีปัญหานะ หรือแม้แต่เด็กที่อยู่ในวัยเรียนก็มีปัญหา โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเรื่องของสุขภาพจิต ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อย่าทอดทิ้งนะฮะ กายและจิตต้องไปคู่กันใช่ไหม จิตเป็นนาย กายเป็น กายเป็น อ๋อแสดงว่ายังมีสติดีอยู่พวกเราทั้งหลายนะครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวหมายความว่าถ้าจิตไม่ดี จิตมันซึมเศร้า จิตมันนึกถึงแต่สิ่งที่เป็น เรื่องไม่ดี พลังงานดีๆมันก็ไม่เข้าสู่ร่างกายของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสะกดจิตตัวเอง หมายความว่าวันนี้เราออกไป เจอผู้คนทั้งหลาย เราก็จะมีรอยยิ้มให้กัน ใช่ไหม รอยยิ้มก็หมายความว่าข้างในเรามันต้องมีความสุข ถูกไหมครับแต่ถ้าเรายิ้มไม่ออก หมายความว่าข้างในเรามันต้องมีเรื่อง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องความทุกข์นะหรือคิดเรื่องอะไรนะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพูดง่ายๆนะครับเพราะนั้นวันเวลา ที่มันไม่เคยรอเราเนี่ย นะ เราทุกคนมีเวลาเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมง นะอาจจะอยู่บนโลกใบนี้สั้นบ้างยาวบ้าง ก็ไม่มีใครกำหนดได้ แต่ก็อยากบอกสมาชิกชมรมกระดังงาทุกท่านว่า ขอให้ใช้ชีวิตทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเนี่ย ให้มีความหมายที่สุดนะครับสำหรับตัวเรา ซึ่งเราโชคดีมาก ถ้าใครเรียนรู้เรื่องศาสนาก็คือเราได้เกิดเป็น มนุษย์ นี่คือโชคดีมากๆแล้ว นะถ้าเรื่องภพภูมิมีหลายภพภูมิมาก แต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีสติปัญญา นะครับในการที่จะเรียนรู้ และวันนี้หัวข้อสำคัญ ซึ่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ และก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่านตั้งใจเลย ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของชมรมนะครับกระดังงาทั้งหลาย หมายความว่าวันนี้ทำยังไง เราถึงจะมีสุขภาพกายที่แข็งแรง เรื่อง เอ็น ซี ดี เมื่อสักครู่นี้ เราต้องควบคุมเรื่องอาหารอย่างไร พักผ่อนอย่างไร สุขภาพใจของเราล่ะ ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ใครเคยนั่งสมาธิบ้าง ไหนยกมือให้ดูหน่อย ก็มีอยู่นับได้แล้วสามคน นะจากสี่ร้อย นะไม่น่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรได้เลยนั่งนิ่งหมดเลยพอพูดถึงเรื่องสมาธิ วันนี้ถ้าเราไปดูฝรั่งนะ ผมทองเนี่ยปรากฏว่านั่งสมาธิเก่งกว่าคนไทยแล้วนะ เขาบอกแค่ว่าขอเวลาแค่ ชั่วหนึ่งลมหายใจ บุญกุศลที่เกิดขึ้น มากกว่าการทำทาน หลายร้อยหลายพันเท่า นะเพราะนั้น อยากฝากเรื่องนี้ว่า เรื่องของการทำสมาธิหรือกำหนดจิตให้อยู่กับตัวเนี่ย กำหนดได้ง่ายๆแค่เรื่องของการพิจารณาลมหายใจ ใครไม่มีบ้างลมหายใจ วันนี้ใครไม่มี <laughs> เออถ้าไม่มีก็คงไม่มานั่งตรงนี้ใช่ไหม เพียงแต่ว่าเมื่อเราหายใจ เราเคยรู้หรือเปล่าว่าเราหายใจอยู่ เออลืมนึกไปเลยมันใกล้ตัวมาก หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออก นั่นก็คือสติอยู่ที่ตัวแล้วขณะนี้ ถ้าเราเราเราคิดอยู่ไม่กี่อย่าง นะคิดถึงเรื่องอดีต คิดถึงปัจจุบัน ยังไม่เกิดเลยอดีตผ่านไปแล้วแก้ได้ไหม แก้ได้ไหมครับ แก้ไม่ได้แล้วปัจจุบันยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงลมหายใจที่เราหายใจนี่แหละ นั่นก็คือสติรู้ตัว ฝากท่านทั้งหลายว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้ให้เห็นคุณค่าของชีวิต ให้เห็นว่าทุกวัยมีความสำคัญในการดำรงอยู่ และต้องพึ่งพาอาศัยกัน นะในช่วงวัยทุกวัย วันนี้สังคมผู้สูงอายุเป็นสังคมสมบูรณ์แล้ว หมายความว่า อายุยืนขึ้น จำนวนการเสียชีวิตอาจจะลดน้อยลงเพราะการแพทย์ทันสมัยมากขึ้น อายุเฉลี่ยมากขึ้น แต่คนที่เกิดเป็นไงวันนี้ ลดลง คนรุ่นใหม่ไปถามเขาดูอยากมีลูกไหมไม่เอาอ่ะเพราะเห็นแล้วว่าลูกรุ่นนี้เลี้ยงยาก หลายคนตัดสินใจว่ามีครอบครัวและถามว่าตอนแก่ล่ะ ฉันวาง อนาคตไว้แล้วหนึ่งจะไปอยู่บ้าน บ้านพักคนชรา สองเงินที่เก็บสะสมไว้มีประกัน มีโน่นมีนี่ ไม่คิดไปถึงอนาคตแล้วแล้วไม่ต้องไปคิดว่า เราจะต้องได้พึ่งลูกหลาน นะครับถ้าเราคิดอย่างนั้นลูกไม่มาเยี่ยมเป็นไง นั่งคอตกอีกแล้ว นะฮะ วันนี้หลายคนบอกว่าแม้เป็นมีเชื้อสายจีนก็บอกว่าเผาหมดแล้ว ใช่ไหมเพราะไม่ฝังแล้ว ไม่ต้องเก็บกระดูกไว้ในตัว ไม่ต้องรอว่าวันว่างและลูกหลานจะมารวมตัวกัน เพื่อทำบุญกระดูกให้ หรือเชงเม้ง ไม่ต้องไปดูว่าหลุมไหนมีลูกหลานหลุมไหนไม่มี ไปลอยอังคารทั้งหมดเลยหลายคนคิดอย่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับลูกหลาน แต่ในความคิดความกตัญญูอยู่ที่ไหน คิดสำนึกถึงพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำได้หมด โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะนั้นยอมรับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้นะครับเพราะนั้นในท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ห้างไดอาน่าก็มีความสุขมีแต่ความเจริญร่ำรวยเงินทองนะและเป็นห้างที่อยู่คู่กับอำเภอหาดใหญ่ ตลอดไปเลยขอบคุณมากๆสำหรับการเอื้อเฟื้อการอนุเคราะห์พื้นที่ให้กับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งมาช่วยดูแลพี่น้องประชาชน ทั้งเรื่องการตรวจแลบทั้งเรื่องของการคัดกรองเบื้องต้น นะหรือเรื่องของ เขาเรียกหัตถเวชเรื่องนวดการนวดนะให้กับพี่น้องประชาชนหรือการส่งต่อก็ตามขอบคุณคุณหมอทุกท่าน นะครับพี่น้องอสมพี่น้องรพสตทุกคนที่ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับที่เป็นเจ้าภาพเขียนโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ